มีคุณหมอเจ้าของคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งนอนเสียชีวิตอยู่บนชั้น 3 ของคลินิก แล้วที่มันน่าสนใจแล้วน่าจะโยงไปกับการตายของคุณหมอแซมมี่หรือไม่ คือนายบีดาวเป็นแฟนหนุ่มชาวโมร็อกโกหายตัวไป คุณหมอแซมมี่เธอเป็นสาวสองที่เสียชีวิตคือทิ้งศพหมกเอาไว้ในห้อง จนกระทั่งทราบมาว่านายบีดาวเนี่ยคือเพิ่งเลิกรากันไปกับคุณหมอแซมมี่ แล้วพยายามจะกลับมาตามง้อขอคืนดี แต่ง้อไม่สำเร็จเลยสงสัยว่านี่เป็นปมที่ทำให้ผู้ชายคนนี้ฆ่าคุณหมอแซมมี่หรือไม่ หลักฐานสำคัญภาพสุดท้ายของผู้ชายที่สงสัยว่าน่าจะเป็นฆาตกรนะฮะ
18:26 นาทีสตาร์ทรถเหมือนรอคุณหมอซึ่งคุณหมอเดินออกมาแล้วเคาะกระจกรถของซึ่งมีบิลานอยู่แล้วเหมือนเดินลงมาคุยกันด้านนอกอีกรอบหนึ่งตอนนั้นสันนิษฐานว่าคุณหมอยังอยู่แล้วเวลาประมาณสักทุ่ม52เราจะเห็นรถของคุณหมอซึ่งบิลานผู้ต้องหาขับมาหน้าคลินิกใหม่แต่ตอนนั้นน่ะมันน่าตั้งข้อสังเกตว่าบิลานสวมเสื้อสีขาวคุณหมอใส่เสื้อสีน้ำเงินกางเกงสีฟ้าถือถุงอาหารเข้าไป
แล้วหลังจากนั้นอย่างที่เก๋บอกนะครับว่าสงสัยว่ามันเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวกับการก่อเหตุฆาตกรรมคุณหมอแซมมี่หรือเปล่า เพราะวันที่ 5 ธันวาคมประมาณเที่ยงคืน
ค่ะ
54 บิลาวผู้ต้องหาเนี่ยเดินออกมาจากคลินิก แล้วตอนที่เข้าไปเมื่อสักครู่ที่เก๋บอกว่าสวมเสื้อสีขาวใช่ไหม
ใช่
นี่เดินออกมาสวมเสื้อสีน้ำเงินแขนยาวหันหลังให้ประตูคลินิกเปลี่ยนเสื้อ
เปลี่ยนเสื้อ
แล้วก็ไปขึ้นรถโตโยต้าคัมรี่สีดำของหมอแซมมี่ออกจากจุดเกิดเหตุหลังจากนั้นไปจอดทิ้งไว้ตรงบริเวณบ้านพักคนชราที่ตำบลศรีภูมิพอจอดรถทิ้งไว้เสร็จปั๊บบีลานเนี่ยโบกรถสามล้อ ของชาวบ้านที่ขี่ผ่านมาพอดีขึ้นรถสามล้อไปแล้วตัวเองก็ลงเดินเข้าไปด้านในสนามบินแล้วเท่าที่ตำรวจตรวจสอบนะฮะคุณผู้ชมพบว่าเดินทางออกจากประเทศไทยเพื่อที่จะไปที่ฮ่องกงเรียบร้อย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะที่รับผิดชอบคดีนี้ก็คือสภ.เมืองเชียงใหม่พันตำรวจเอกปรัชญาทิศลาท่านบอกแบบนี้บอกว่าตอนนี้เนี่ยได้มีการประสานไปยังตำรวจสากลในการออกหมายแดงตามที่บอกแล้ว
แล้วถามว่าตอนนี้ครอบครัวของคุณหมอเป็นยังไงบ้าง คือตอนนี้ทุกคนยังช็อกแล้วยังทำใจไม่ได้นะฮะคุณผู้ชม
ค่ะ
เราเลยย้อนไปที่บ้านพักของคุณหมอแซมมี่ แกมีบ้านอีกที่หนึ่งก็คือที่อำเภอหางดง ไปเจอเพื่อนบ้านด้วย เขาบอกว่าคุณหมอเนี่ยเป็นคนใจดีนะ มีอัธยาศัยดีกับเพื่อนบ้าน สงสารคุณหมอ
อ๋อเปิ้นเกิดเป็นคนนิสัยดีนะครับเนาะ แล้วเปิ้นพักอยู่คนเดียวครับหรือว่าไงครับ อ๋อ
แต่ผมว่าเพิ่นทำคลินิกเสริมความงามเดี๋ยวทำ
ครับ
ที่ไหนนะ
ครับแต่ว่าเปิ้นออกอ้ายอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับเนาะ
ผมมาผมจะอยู่ตลอด
อ๋อแต่ว่าเจอกันนี่เปิดก็ตักตลอดนะครับเนาะ
ก็ปะก็เจอบางทักอย่างแต่แบบ
อืม
เพราะผมไม่ได้บ้านผมไม่ได้อยู่นี่มา
อืม
มาเป็นบางครั้งหมดเลย
อืมอ๋อแต่เจอเปิ้ลเหมือนกันนี่นะครับเนาะ
เจอ
อืม
นิสัยดีมาก
ดีเนาะ
เรื่อง จะทะเลาะเบาะแว้งกันไป
ทีนี้ต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจแหละล่าตัวฆาตกรใจโหดมาให้ได้
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ